สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันใน Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Anime Warrior Combat นั่นเองครับผมซึ่งเป็นเกม ที่เปิดไปนั่นเองครับผมเป็นแนว Simulator นะครับเหมือนกับ Anime Fighter นะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวระบบเกมนะครับว่าระบบเกมมีอะไรบ้างนะครับผมมาเรามาดูกันที่หน้า UI กันเป็นอย่างแรกเลยครับตรงนี้นะครับก็คือ gem เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ซื้อ game pass นะครับผมวันนี้เป็นเงินของเรานะครับแล้วก็ DPS นะครับ ส่วนใน shop นะครับก็มีพวก game pass นี่จะมี bundle ที่เป็น bundle สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ได้โกคูแบ็กถามว่าดีไหมผมว่าโอเคนะ โอเคครับเดี๋ยวนี้เป็น bundle ที่ game pass ทุก game pass นะครับผม แล้วก็ นี่ครับ พวก game pass ต่างๆนะครับคูณ2 teleport นะครับ lucky super lucky ultra lucky auto attack คูณ2 XP VIP triple open pass open คูณ2 damage small backpack large backpack คูณ2 equip นะครับไม่ใช่คูณ2บวก2 equip นะครับ instant reroll นะครับ แล้วก็นี่เป็นพวกซื้อ coin พวกซื้อ เพชรนะครับลัก boost นะครับผม แล้วก็ trait reroll แล้วก็ ที่สุ่ม talent นะครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไป stat นะครับ stat ในที่นี้นะครับ ก็เหมือน achievement นะครับ แต่เขาเรียกเป็น stat นะครับ คือเราไม่ได้อัพ stat เองนะครับ คือมันเป็น achievement เห็นไหม มันให้เราซื้อนู่นนี่นั่น อันนี้คือ achievement นั่นเองนะครับผม โดยประมาณนี้ โอเค ต่อไป teleport นะครับ อันนี้ก็ต้องเกี่ยวให้ teleport นะแต่ผมไม่มีนะครับ แต่มันขึ้นน่าจะ bug นะครับตอนนี้ Warrior นะครับ ก็เป็นตัวละครของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เลย นะครับตัวละครของเรา นะครับ ส่วนเมาส์นี่นะครับก็คือที่ขี่นะครับผม item นะครับ ก็เป็นพวกสิ่งของที่เรามีเรียกว่า boost หรือว่า stat talent ticket อะไรต่างๆโซนะครับผมอ่ะ index ครับ index นี้ก็จะเป็น index ตัวละครนะครับผมซึ่งเราสามารถกด claim reward เพื่อที่จะได้เพชรได้นะครับผม quest นะครับ ก็ จะดูว่า quest เรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มี daily quest ด้วยนะครับ daily task นี่กดรับไปเลยนะครับ นี่ ดีรับด้วยนะครับ ได้เพชรเอาเรื่องอยู่นะครับ reward นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น reward รายวันกับ reward ที่เป็น time reward นะครับผมโอ้ยเผื่อกดปั๊มมา โอเคครับ ประมาณนี้ setting นะครับ ก็จะมี show ability performance music video UI นะครับ auto spin auto sell auto fill ประมาณนี้นะครับผม บอร์ดนะครับ นี่ก็คือ leaderboard นะครับจะดูเลยนะครับ ใคร spend Robux ไปเท่าไหร่ เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ของเรานะครับ จริงๆเนี่ยผมไม่ได้ early access นะครับ แต่ว่าเหมือนมันให้มานะ น่าจะ bug นะครับ หรือว่าตั้งใจให้ก็ไม่รู้นะครับ ส่วนนี้เป็น banner คือโปรไฟล์มันจะอยู่เหมือน Tower Defense เลยนะครับ ที่เราสามารถ search ชื่อเพื่อนได้หรือว่า double click ที่เมาส์เพื่อนได้ เอ้ย double click ที่ตัวเพื่อนได้นะครับ อันนี้คือเพื่อนผมนะโบคูบอลนะครับ เอ้ยผมพิมพ์ผิดโบคูบอลนี่นะพี่ไปนะครับ ก็จะเห็นเพื่อนมีตัวละครประมาณนี้นะครับผม ใช่ถือว่าเป็นการส่องทีมได้นะครับ อะไรได้นะครับผม ประมาณนี้ด้านล่างนะครับ ก็จะมีด้านของอีเมลนะครับ กับ โค้ดนะครับ เรื่องโค้ดเนี่ยผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผม และจะมีโค้ดที่ได้ด้านของตัว Exclusive นะครับผม อย่างโกคูร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่ง นะครับถ้าเทียบนะครับเก่งกว่าชิระนะชิระ79นะครับโกคูนี่คือ80นะครับ มันห่างกันแค่1นะครับแต่มันก็โหดแล้วนะครับก็คือเอาเรื่องแล้วนั่นนี่นะครับผมอ่ะประมาณนี้ เราให้ดูกันในส่วนในล็อบบี้ของตรงนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เราอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวก leaderboard ต่างๆนะครับ Album ตรงนี้นะครับ Album ตรงนี้จะเป็น Unit Index นะครับNPC Index นะครับมันจะมีNPC Index กับ Warrior Album นะครับ NPC Index นะครับ ก็คือเรารับได้เพชรด้วยนะครับ ส่วน Warrior Album นะครับส่วนระบบนี้เนี่ย Warrior Album ก็คือการที่เรา เอาตัวนะครับมา Sacrifice นะครับ Sacrifice ได้นะเอาตัวมา Sacrifice เพื่ออะไรนะครับผมเพื่อที่จะเคลมเอาเพชรนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ในวันที่เราได้ตัวซ้ำๆเยอะๆนะครับผม คือแรกๆไม่แนะนำทำนะเดี๋ยวผมมาทำแล้วโอเคส่วนต่อไปนะครับผมจะไล่มาจากทางนี้นะก็จะเป็น dungeon นะครับ dungeon นี้ถ้าใครเคยเล่นใน Anime Fighter นะครับก็จะเปิดเป็นห้องๆไปนะ โดยจะใช้ตั๋วนะครับก็คุยกับเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ลงคนเดียวนะครับตอนนี้ลงคนเดียวอยู่นะ ก็จะมีนี่นะครับระดับ small normal large insane นะครับผมแล้วก็ตามด่านไปนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ dungeon ยังลงคนเดียวอยู่นะครับตอนนี้ ส่วนต่อไปครับส่วน skill นะครับก็จะมีทางด้านของ talent นะครับให้เราเลือก talent คืออะไร talent คือ passive ตรงนี้เลยนะครับอ่ะก็จะมี stat chip ที่เป็นระดับ common จนไล่ไปถึง mythic ถ้าเป็น mythic นะครับ stat มันจะดีนะครับแต่ว่า เก็บค่า worthiness ตัวละครด้วยก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมเก็บค่า worthiness ก็คือค่าโชคนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับคือ trait reroll ก็คือเป็นการสุ่ม trait นะครับ passive นิสัยตัวละครนะครับผม ซึ่ง แต่อย่าง passive มีอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ให้ฟังเลยนะครับผมอาจจะแบ่งเป็นช่วงๆออกไปนะครับผมไป อันแรกนะครับ Ranger ลบ15 SPA คือตีเร็วขึ้น 15% Luck นะครับบวก15 luck นะครับผม Insurance นะครับผมก็คือ EP ตัวละครได้เยอะขึ้น 15% นะครับผม Powerful 1 นะครับก็จะบวก 20 damage 20 Critical โอกาสคีนะครับ 20 นะครับแล้วก็ cri damage 20 นะครับผม luck ก็คือบวก luck 25% นะครับ luck 2 อันนี้ Powerful 2 ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับแค่เพิ่มมา 10% นะครับผม luck 3 เป็น 35 นะครับผม Ranger 2 คือลบ SP 30% คือตีขึ้น 30% นะครับผม Insurance นั่นคือได้ AP เยอะขึ้น 27.5% นะครับ Powerful 3 คือ damage 50% คี โอกาสคี50 นะครับและ cri damage 55 นะครับผม Speedster นะครับผมก็คือบวก Movement Speed 25 แล้วก็ Attack Speed 25 นะครับแต่มีข้อแม้ก็คือลบ damage ตัวละคร 10% นะครับผม Excellence 3 บวกไป 40 เปอร์นะครับ Ranger 3 ก็คือลบ SP 45% Luck IV นะครับผม 50% luck นะครับผมไมรัสนะครับ 25% coin นะครับผม กัปตันนะครับ 25% team damage ก็คือจะบวก damage ให้กับทั้งทีม 25%นะครับ Toolsmith นะครับผมเพิ่มโอกาส drop 25% เอาไปทำทีม drop นะครับผม Warlord นะครับบวก damage 75% ตีแล้วขึ้น 25% ชิโอกาสชี้นะครับ 75% แล้วชี้ damage 100 นะครับผม luck V 75% luck นะครับผม Atlas นะครับ damage 85 ลบ PPA 40% โหเยอะมากนะชินะครับ 75 เหมือนกันนะครับผมชิเข้า 100 นะครับบวก 25% ไซส์นะครับ ตัวละครจะใหญ่ขึ้นมา 25% Singularity นะครับพาซีเขียนแล้วนะ damage 100 นะครับ XP 100 อันนี้ XP 100 หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับผม ลบ 75 FPA คือตีเร็วมากนะครับผม Critical Damage 100% นะครับผม แล้วก็ 50% cri chance นะ 50% cri เอง ส่วนท้ายนะครับผม Bless นะครับผม luck 100% นะครับผม แล้วก็ damage 30 อันนี้คือเอาไว้ทำ luck เลยนะ Bless นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนต่อไปนะครับผม Laboratory นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่ craft ของนะครับ craft ของ Evo ตัวละครนะครับ สามารถ craft luck ด้วยสามารถเอา luck ที่เป็นระดับต่ำเนี่ยขึ้นอัปเกรดขึ้นได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นการ Evo ตัวละคร ซึ่ง Mythic เกมนี้นะครับ Evo ตัวได้นะครับ ก็ใช้ของประมาณนี้นะครับผม เพื่อจะ Evo ขึ้นไปนะครับ Evo ขึ้นไป มัน Evo ขึ้นไปหรือมันเป็น shiny วะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับอ๋อน่าจะ Evo ขึ้นไปนะ เพราะมีช่องอย่างนี้อยู่ ใช่ใช่มัน Evo ขึ้นไป โอเคนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีทางด้านของ Merchant Shop นี่นะครับ จะเป็นพวกมีของ Evo นะ มีโปร potion อะไรนะครับผม อ่ะ Marketplace นะครับ ตรงนี้นะครับ มี emote ให้น้องได้ซื้อได้ใส่กันเล่นนะครับ แล้วก็ follow reward นะครับ อย่าลืมไป follow กันด้วยนะ แต่ตอนนี้ผม follow ไปแล้ว แต่มันยังไม่ได้นะครับผม โอเค ส่วนตรงนี้นะครับผม level reward ตรงนี้นะครับ ก็ทุกๆ5เวลนะครับ จะได้ reward นะครับ อย่าลืมมารับด้วย มีถึง 50 เลยนะครับผม ได้ reroll ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น dummy นะครับ ส่วนตรงนี้คือยังไม่มานะครับ แล้วก็นี่นะครับผมหอคอยนะครับ tower นะครับ แนะนำให้ไปลงกันนะ ได้ทางด้านของ reroll นะครับ คือมันได้ แล้วก็ได้ทางด้านของเพชรด้วยนะครับผม เผื่อเราจะเอาไปซื้อ game pass อะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับหน้าล็อบบี้นะครับผมเราไปดูกันยกตัวอย่างกัน world แรกดีกว่านะครับผม อ่ะ world แรกนะครับ ก็จะมีไข่สุ่มตรงนี้นะครับ โอ้ยมันปักมัก ก็จะมีไข่สุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสตัวละครตามนี้เลยนะครับผม ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้นะครับ ผมก็ world แต่ละ world นะครับ ใช้เงินก็นี่ครับผมใส่โค้ดนะครับ ได้ boost นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว map นี้นะครับ ก็อาจจะค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะมาให้ข้อมูลอะไรอีกนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ